สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้ ช่องlongdooของเราครับก็ จะมารีวิวน้ำจิ้มสุกี้ตี๋น้อยนะครับ เป็นสูตรปิ้งย่างชาบูต่างๆนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ซื้อมาจากร้านค้าใกล้บ้านนะครับราคาขวดเล็กนะครับสามสิบห้าบาทนะครับ แล้วก็จะมีแบบ ใหญ่ก็มีนะครับวันนี้ผมก็ซื้อมาลองชิมดูก่อนครับหนึ่งขวด ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ ร้านสุกี้ตี๋น้อยนั้นผมเองในชีวิตนี้ก็ยังไม่เคยเข้าไปทานนะครับเพราะว่าจะไปที่ไรก็ร้านแน่นทุกทีนะครับ ก็เลยเห็นน้ำจิ้มของเขานะครับก็คงจะเป็น สูตรเดียวกันนะครับที่ขายตามร้านนะครับก็เลยลองซื้อมานะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นขวดเล็กนะครับสามสิบห้าบาทนะครับ ก็จะเปิดดูนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ น้ำจิ้ม จะเป็นสีอะไรนะครับนี่นะครับ ครั้งแรกนะครับที่เปิดก็เป็นฝาแบบนี้นะครับ เหมือนน้ำจิ้มทั่วๆไปนะครับไม่มี พิธีรีตองครับเปิดออกมาก็เห็นหน้าตาน้ำจิ้มเลยนะครับ ผมก็จะลองเทใส่ถ้วยดูนะครับ นี่นะครับ สีก็ออกจะประมาณนี้นะครับ ตามคลิปเลยนะครับ นี่นะครับ สีออก คล้ายๆซอสมะเขือเทศนะครับ <laughs> ดูแบบ ดูตามคลิปที่ถ่ายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เรื่องรสชาติก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ ผมเองก็ได้ ทานมาแล้วครับทั้งของ เอ็ม เค นะครับก็ลองใน มาแล้วนะครับก็รสชาติก็ถือว่าอร่อยดีนะครับ ก็ขอลอง ของตี๋น้อยหน่อยครับเป็นน้ำจิ้มสุกี้หน่อยนะครับ ผมก็ได้ ทดสอบหมูนะครับใช้กับหมูทอดนี้นะครับจิ้มลองดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ ว่าจะอร่อยไหมนะครับ นี่นะครับ เมื่อลองทานดูแล้วนะครับก็เป็น รสชาติ กลมกล่อมอร่อยดีนะครับ พอดีนะครับก็ถือว่า อร่อยเหมือนกันนะครับ ถ้าเทียบกับ อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับนั่นก็คือน้ำจิ้ม เอ็ม เค นะครับ ผมว่าตี๋น้อยนี่ก็จัดได้ว่าอร่อยเหมือนกันนะครับ ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับ ก็ลองหามาชิมกันนะครับตามร้านค้า ใกล้ๆบ้านนะครับนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมว่าน้ำจิ้ม อร่อยมากนะครับถูกปากเหมือนกันนะครับ พอดีพอดีนะครับก็ ลองซื้อมาชิมกันดูนะครับ ในร้านค้าใกล้บ้านนะครับ สำหรับน้ำจิ้มสุกี้ตี๋น้อยนะครับ สำหรับคลิปรีวิวในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ